ถึงสูงศักดิ์อัครฐานสักปานใด ถึงวิไลเลิศฟ้าสง่าสี ถึงฉลาดกาจกล้าปัญญาดี ถ้าไม่มีคุณธรรมก็ต่ำคน อันนักบวชขาดศีลสิ้นคุณค่า เหมือนดังป่าขาดไม้ไร้ความหมาย เกิดเป็นคนไร้ศีลธรรมน่าละอาย เหลือแต่กายเป็นซากผีที่เดินดิน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง เจ็ดผลกรรมที่จะได้รับ สำหรับผู้มักมากในกามละทิ้งความรับผิดชอบต่อครอบครัว ท่านผู้ฟังครับ หากว่าในวันนี้เรารู้ตัวของตนเอง หรือหากว่าท่านผู้ฟังท่านใดที่รู้ตัวว่าเป็นผู้หนึ่งที่ชอบนอกใจคนรักของตนเอง และก็มักที่จะกระทำผิดซ้ำๆอยู่บ่อยๆ ทำให้ครอบครัวของตน ให้ต้องได้รับกับความเสียใจความผิดหวังอยู่ซ้ำๆ ก็ต้องขออนุญาตเรียนให้ได้ทราบกันเลยครับว่าการกระทำนั้น ก็ย่อมที่จะให้ผล ย่อมที่จะส่งผลสะท้อน ก็จะต้องได้รับผลกรรมที่ตนได้กระทำไว้ในภายหลังไม่วันใดก็วันหนึ่งครับ วันนี้นั้นผมก็จึงขอยกเอาเรื่องราวของเจ็ดผลกรรม สำหรับท่านที่ไม่รู้จักพอเป็นผู้มักมากละทิ้งปัดความรับผิดชอบกับครอบครัวของตน ก็ขอให้ลองมาพิจารณากันดูก่อนที่จะเกิดความผิดพลาดไปมากกว่านี้ครับ ผลกรรมที่จะได้รับในข้อที่หนึ่ง ก็คือจะเป็นคนที่ไร้ซึ่งเกียรติชื่อเสียงและก็จะไม่ได้รับการยอมรับ นั่นก็เพราะว่าบุคคลที่ชอบนอกใจเลือกที่จะคบชู้ แม้ว่าชีวิตโดยทั่วไปของเขานั้นเราก็อาจจะมองดูว่าก็ดูเหมือนปกติธรรมดา หรือก็อาจจะดูดีหรือสวยงามเพียงไรก็ตาม แต่ถ้าว่าเรื่องของไส้ในจริงๆแล้วมันก็ไร้ซึ่งการยอมรับจากคนรอบข้าง และสิ่งหนึ่งที่เราสามารถจะเห็นได้โดยชัดเจนเลยก็คือ ก็มักจะมีแต่คนที่นินทาลับหลัง ถึงแม้ว่าต่อหน้านั้นจะทำดีสักเพียงไรแต่ทว่าลับหลังแล้ว ก็มักที่จะต้องพบเจอกับผู้ที่พูดให้ร้ายให้เสียหายหาย ไม่อาจที่จะหลีกเลี่ยงได้ ถึงแม้ว่าจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม แต่ทว่าเราก็จะต้องยอมรับว่าเรื่องเหล่านี้นั้น มันก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับในสังคมวงกว้าง ก็จึงทำให้เป็นอีกเหตุหนึ่ง ที่ไม่สามารถจะทำงานที่มีเกียรติ หรือได้รับเกียรติ หรือได้รับการยกย่องนับถือจากใจจริง ก็เพราะว่าทำไปแล้วก็จะไม่เจริญ ยิ่งหนักเข้าทำได้ไม่นาน ก็มักจะต้องมีเรื่องเสียหายเป็นขี้ปากของคนอื่น คนรอบข้างเขาก็คอยแต่จะรังเกียจครับ ผลกรรมในข้อที่สอง ในตอนเมื่อยังมีชีวิตอยู่ กรรมที่ได้กระทำก็จะส่งผลให้ต้องแยกจากคนที่รัก หรือคนที่รักจริงๆ ก็มักจะต้องมีเหตุให้ต้องแยกจากกัน หรือมักจะถูกคนอื่นแย่งชิงไป ไปรักใครเข้าๆไม่นานนัก ก็จะต้องมีเหตุให้ต้องแยกจากกันไป ก็จึงเป็นเหตุให้ต้องช้ำใจอยู่เช่นนี้ตลอดครับ ข้อที่สามชีวิตก็มักจะต้องดำเนินไปแต่ในเส้นทางที่ตกต่ำ ก็คือทำคุณคนก็มักจะทำไม่ขึ้น ผู้คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็มักที่จะต้องพบเจอ มักที่จะไปไว้ใจกับคนที่เขาไม่จริงใจ และก็มักที่จะต้องพบเจอกับคนประเภทนี้ที่มีอยู่รอบข้างตนเองเสมอครับ ข้อที่สี่ก็เมื่อเป็นคนที่มักชอบลักกิน มักที่จะขโมยกิน มักที่จะประพฤติผิด นอกลู่นอกทาง นอกใจนานวันเข้า จิตใจก็จะเปลี่ยนไป จากคนที่เคยมีความกล้าหาญมั่นใจ มีจิตใจที่แน่วแน่ ก็จะค่อยๆเสื่อมคลายลง ก็จะเป็นคนขี้ระแวง หัวเสียง่าย กังวลไปซะทุกอย่าง กลายเป็นคนที่มีความวิตกจริต มีแต่ความวิตกกังวล กลัวว่าคนจะทำร้าย กลัวว่าเขาจะรังเกียจ และถึงแม้ว่าจะมีเงินทองชื่อเสียงมากมาย มีเครื่องประดับดีๆใส่ แต่ทว่าหัวจิตหัวใจของตนนั้น ก็จะค่อยๆทรุดโทรมลงไปทุกวันทุกวันครับ ข้อที่ห้า ทำให้เป็นผู้ที่มีโรคเบียดเบียนเยอะ มักจะเจ็บป่วยง่าย นั่นก็เพราะว่าคนที่มักทำชู้กระทำการแย่งผัวแย่งเมียคนอื่นมามากๆนี้ อีกหนึ่งผลกรรมที่ให้ผลอย่างไม่น่าเชื่อ ก็คือเรื่องของโรคภัย แล้วก็มักที่จะให้ผลทันตาในปัจจุบันขณะกันเสียด้วย โดยเฉพาะกับโรคที่มันลับๆที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะเพศ ซึ่งก็มักจะมีอาการกันแทบจะทุกคนก็ว่าได้ ซึ่งก็ปฏิเสธได้ยากยิ่งว่าส่วนหนึ่งนั้นก็เป็นผลมาจากกรรมนี้ ต่างกันก็แค่มากกับน้อยก็เท่านั้นเองครับ ข้อที่หก หากว่าในชีวิตนี้ไร้ซึ่งบุญวาสนาใหญ่ คือในตลอดช่วงเวลาของชีวิตที่ผ่านมา ไม่เคยได้ประกอบการบุญสร้างกุศลใดๆไว้เลย อาศัยแต่เพียงของเก่า ในช่วงชีวิตนี้ก็ประกอบแต่กรรมที่หยาบช้าลามก ก็จะทำให้ไร้ซึ่งบุญวาสนาใหญ่มาขัดขวาง และในระหว่างก่อนที่เขาจะสิ้นใจในช่วงระยะเวลาหนึ่งนั้น ก็จะทำให้เกิดนิมิตขึ้น ก็จะนึกไปถึงเรื่องที่เป็นกรรมชั่ว นึกแต่ผลกรรมที่ตนเองได้เคยกระทำการผิดลูกผิดเมียผู้อื่น กรรมต่างๆที่ตนได้ทำการนอกใจไว้ เมื่อได้ตายจากความเป็นคนไปแล้ว ก็จะมีแต่อบายเป็นที่ไป มีแต่นรกและก็ความเป็นเปรตเป็นอย่างน้อย ซึ่งเมื่อได้ชื่อว่าเป็นอบายภูมิแล้ว ก็ย่อมจะเป็นที่ที่แสนทรมาน เป็นที่ที่บุคคลเมื่อได้ไปแล้ว ก็ย่อมที่จะมีความเป็นอยู่ในภพภูมินั้นอย่างแสนยาวนาน ก็ตามผลกรรมที่ได้กระทำไว้ และยิ่งถ้าคนที่เราได้ไปกระทำผิดบาปกับเขานั้น ในครั้งนี้เขาเป็นคนที่ดีมาก เป็นผู้ที่มีศีลธรรมมาก ผลของบาปอกุศลกรรมนั้นก็จะยิ่งหนักหนาสาหัส กระทั่งให้ผลอย่างแสนเผ็ดร้อน และก็หนาแน่น ทั้งจะทวีความยาวนานขึ้นไปเท่านั้น แม้ร้อยปี พันปี หมื่นปี แสนโกฏิกัปก็อาจจะยังไม่ได้กลับมาเป็นคนอีกครั้ง เมื่อได้มีโอกาสที่ได้กลับมาเกิดเป็นคนอีกครั้งหนึ่ง ก็ด้วยวิบากผลแห่งกรรมนั้น ก็ทำให้ต้องมาเกิดเป็นคนที่มีแต่ความวิตกจริต ร่างกายก็มักวิกลจริต เกิดมาก็มักจะเกิดในตระกูลต่ำ มีแต่ความอาภัพ ขัดสน ขี้โรค อย่างนี้เป็นต้นครับ ข้อที่เจ็ด บุตร บริวาร คนใต้ปกครองใต้อานัตของตนนั้น ก็มักไม่ให้ความเคารพ ไม่เชื่อฟัง ว่ากันว่าหากเมื่อมีบุตรมีลูก ก็จะได้แต่ลูกเวรลูกกรรม ที่จะนำมาแต่ความเดือดเนื้อร้อนใจอยู่เป็นนิจ ผู้อยู่ภายใต้การปกครองในความรับผิดชอบของตน ก็จะนำมาแต่ความเสียหายอยู่เป็นนิจเช่นนี้อยู่เรื่อยไปครับ และนี่แหละครับก็คือวิบากผลของกรรม อันเป็นผลมาจากการประพฤติผิดในกาม การได้ก้าวล่วงศีลในข้อกาเมสุมิจฉาจารา และที่ได้ยกมาชี้แจงกับท่านผู้ฟังนี้ ก็ยังเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของวิบากผลของกรรม ที่เป็นเศษของกรรมที่ติดตัวมาจนกระทั่งตอนที่เป็นมนุษย์ และสำหรับผู้ใดที่ก็ยังหลงระเริง หลงมัวเมาเพลิดเพลินยินดีกับการกระทำผิด การประพฤติผิดอยู่เช่นนี้ เบื้องหน้าเมื่อแตกกายทำลายขันธ์ไปแล้ว ก็ย่อมที่จะมีแต่อบายเป็นที่ไปเท่านั้นครับ และอย่างไรก็ดี ผมก็ต้องขออนุญาตเรียนกับท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้เข้าใจกันอย่างนี้กันก่อนนะครับ ว่ากับเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้นำเอามาเสนอนี้ ก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่ม เฉพาะบุคคลกันจริงๆ ก็จึงต้องขอเรียนให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง โปรดได้ใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณของท่านในการรับชมและรับฟังนะครับ และโอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมานำเสนอในหัวข้อที่มีความเกี่ยวเนื่องกันอีก เพื่อเป็นการย้ำให้เห็นชัดถึงการได้ทำผิดศีลในข้อที่สามนี้ ว่ามีผลของวิบากกรรมอันเผ็ดร้อนที่จะต้องได้รับมากมายเพียงใด ก็จึงขอนำเสนอในอีกหนึ่งหัวข้อ กับหัวข้อเรื่อง เจ็ดผลกรรมของคนที่นอกใจแฟนที่ไม่จำเป็นจะต้องรอชาติหน้า ท่านผู้ฟังครับ หากว่าเราเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์แล้ว ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียใจ หรือไปโกรธแค้นไปผูกอาฆาตพยาบาทกับผู้ที่เขาไม่ซื่อสัตย์ต่อเรา ก็เพราะว่านี่แหละครับก็คือผลกรรมของคนที่นอกใจแฟนที่เขาจะได้รับในชาตินี้ ก็มีด้วยกันดังต่อไปนี้ครับ ประการแรกนั้นก็คือเมื่อยังมีชีวิตอยู่กรรมที่ได้กระทำก็จะส่งผลให้ต้องแยกจากคนที่รักเมื่อมีคนที่รักก็มักจะถูกคนอื่นแย่งชิงไป เมื่อไปรักใครเข้าไม่นานก็จะต้องแยกจากกัน และก็มักจะต้องช้ำใจอยู่เช่นนั้นตลอดครับ ผลกรรมที่จะได้รับในข้อที่สอง บุตรบริวารที่อยู่ใต้ปกครองจะไม่เชื่อฟังไม่ให้ความเคารพ ก็ว่ากันว่าหากว่ามีลูกก็จะได้ลูกเวรลูกกรรมที่จะนำแต่ความเดือดร้อนความทุกข์ใจมาให้ ผู้ใดที่ได้อยู่ใต้ปกครองก็จะนำแต่ความเสียหายมาให้เสมอครับ ประการที่สามจะเป็นผู้ที่ไร้ซึ่งเกียรติชื่อเสียงและการยอมรับ ก็เนื่องจากคนที่เลือกนอกใจคนอื่นเลือกที่จะคบชู้ แม้ชีวิตทั่วไปจะดูดีหรือดูสวยงามเพียงไร แต่ทว่าไส้ในจริงๆนั้นก็ไร้ซึ่งการยอมรับจากคนรอบข้าง ก็จะมีแต่คนนินทาลับหลังแม้ว่าต่อหน้าจะทำดี แต่ลับหลังนั้นก็มักจะเจอแต่คนที่พูดให้ร้ายพูดให้แต่ตนเสียหายหายเท็จบ้างจริงบ้างไม่สามารถจะทำงานที่มีเกียรติได้ก็เพราะไม่เจริญเมื่อทำก็จะทำได้ไม่นาน ก็จะมีแต่เรื่องที่เสียหายคนรอบข้างก็มักที่จะรังเกียจครับ ผลกรรมที่จะได้รับในประการที่สี่ ก็เมื่อเป็นคนที่มักจะชอบลักกินขโมยกิน ชอบที่จะนอกใจนานวันเข้าจิตใจก็จะเปลี่ยนไป จากคนที่เคยมีความกล้าหาญมั่นใจ มีจิตใจที่แน่วแน่ก็จะเสื่อมลงเป็นคนที่ขี้ระแวงหัวเสียง่ายกังวลไปหมดซะทุกอย่าง เป็นผู้ที่มีความวิตกจริตกลัวว่าคนจะทำร้ายกลัวคนจะรังเกียจแม้มีเงินทองมากมาย ใส่เครื่องประดับที่ดีๆแต่หัวใจนั้นก็กลับมีแต่โทรมลงในทุกวันทุกวัน ประการที่ห้าจะเป็นผู้ที่มีโรคเยอะป่วยง่าย ก็เพราะว่าคนที่ชอบทำชู้แย่งผัวแย่งเมียคนอื่นมากๆอีกหนึ่งผลกรรมที่ไม่น่าเชื่อก็คือเรื่องของโรคภัยโดยเฉพาะโรคลับๆที่เกี่ยวกับอวัยวะเพศก็เรียกได้ว่ามักจะมีอาการกันแทบทุกคนก็เนื่องมาจากผลกรรมนี้ ต่างกันก็แค่มากบ้างหรือน้อยบ้างเท่านั้นเอง และก็เป็นผลกรรมที่จะเห็นได้ในชาตินี้อย่างฉับพลันทันตาครับ ประการที่หก ชีวิตก็จะมีแต่ดำเนินไปในเส้นทางที่ตกต่ำ ก็จะกลายเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้นพบเจอแต่คนที่ไม่จริงใจอยู่รอบข้าง หาคนที่จะไว้ใจให้คำปรึกษาได้ยากครับ และประการสุดท้ายข้อที่เจ็ด หากว่าชีวิตของเขานี้เป็นผู้ที่ไร้ซึ่งบุญวาสนาใหญ่ ที่จะมาช่วยขัดขวางก่อนสิ้นใจในชั่วระยะหนึ่งก็จะนึกถึงแต่กรรมชั่วเป็นกรรมที่ตนเองได้เคยกระทำการนอกใจไว้ เมื่อได้สิ้นใจจากความเป็นคนไปแล้วก็มีแต่นรกและก็ความเป็นเปรตที่แสนทรมาน เป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์เดรัจฉานท่องเที่ยวอยู่ในอบายเป็นที่ไปอย่างแสนยาวนานก็ตามผลกรรมที่ได้เคยกระทำไว้ และยิ่งคนที่เราได้ไปกระทำผิดบาปกับเขาเอาไว้นั้น หากว่าครั้งนั้นคู่ครองของเขาเป็นคนที่ดีเป็นคนที่มีศีลมีธรรมมาก ผลของกรรมนั้นก็จะยิ่งมีความหนาแน่น และก็จะยิ่งมีความยาวนานมากเท่าทวีขึ้นไปเท่านั้น แม้ร้อยปีพันปีเป็นกับการอสงไขย ก็ยังอาจจะไม่ได้กลับ เมื่อมาเป็นคนอีกครั้งก็จะกลับมาเกิดเป็นคนใหม่ที่เกิดมาผิดเพศเกิดในตระกูลต่ำ เป็นคนขี้โรคอับโชคลาภวาสนาอย่างนี้เป็นต้นครับ ก็ขอท่านผู้ฟังได้พิจารณากันด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจ ที่จะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย และในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง เราไม่สามารถที่จะช่วยใครทุกคนได้หมดทุกคนหรอก ท่านผู้ฟังครับ เอาจริงๆแล้วในโลกใบนี้ก็ไม่มีใครหรอกครับ ที่จะไปสามารถช่วยใครได้ทั้งหมดในโลกได้ ต่อให้ว่าเราจะเป็นมหาเศรษฐีด้วย ก็คงจะไม่สามารถที่จะไปช่วยใครได้ทุกคนหรอกครับ ก็เพราะว่าคนที่ต้องการความช่วยเหลือนั้นมันก็มีมากกว่าคนที่ต้องการจะช่วยเหลือ แล้วถ้าถามว่ามันผิดไหมที่มหาเศรษฐีเหล่านั้นเขาจะไม่ช่วย ก็ขอเรียนตอบอย่างนี้เลยนะครับว่ามันก็ไม่ผิดหรอกก็เพราะว่ามันเป็นเงินทองของเขาที่เขาหามาได้เอง ถ้าถามว่าผิดไหมที่มหาเศรษฐีเหล่านั้นเขาจะช่วยเท่าที่เขาจะช่วยได้ ก็ตอบเลยว่าไม่ผิดก็เพราะว่าเขารู้ดีว่าเขามีศักยภาพแค่ไหน ไม่ใช่จะช่วยจนตนเองต้องเดือดร้อนไม่ใช่ช่วยจนครอบครัวต้องเดือดร้อนไปด้วย ก็เพราะว่าเขาก็มีภาระที่ไม่ต่างจากเราหรอกครับ ก็ขอให้ลองนึกดูว่ากว่าเขาจะมีกว่าเขาจะทำได้ขนาดนั้น เขาก็จะต้องผ่านความยากลำบากมามากสักเพียงใด ต่างคนก็ต่างความคิดต่างจิตใจต่างกรรมต่างวาระ ก็จึงไม่มีว่าผิดไม่มีว่าถูกครับมันก็เป็นสิทธิของเขา ท่านผู้ฟังก็ลองนึกดูว่าแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์ก็ยังทรงเลือกเฟ้นบุคคลที่พระองค์จะช่วย คนไหนที่บารมีถึงบารมีเต็มแล้ว พระองค์ก็จึงเสด็จไปโปรดไปแสดงธรรม แม้คนไหนที่พระองค์ช่วยไม่ได้ เมื่อพระองค์ได้โปรดแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถจะช่วยเขาได้ พระองค์ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรมที่แต่ละคนนั้นเขาได้ทำมา แต่ทว่าพระองค์ก็ไม่ได้ทรงทอดทิ้งคนเหล่านั้นเสียทีเดียว ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะรับหรือไม่รับก็เท่านั้นเอง พระพุทธองค์ก็จึงได้ตรัสสอนให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ก็เพราะว่าเราไม่มีทางจะรู้เลยว่า อนาคตข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นนี้จะมีอะไรบ้าง แล้วก็ลองมองย้อนกลับมาดูตัวเองนะครับ ว่าก่อนที่หลายๆท่านจะได้เจอกับเหตุการณ์แบบนี้ เราได้เคยช่วยอะไรใครไว้บ้างไหม เราได้เคยให้ทานบ้างไหม เราได้เคยแบ่งปันให้แก่คนที่ลำบากกว่าเราบ้างไหม เราเคยช่วยเหลือสังคมบ้างหรือเปล่า ก็ถ้าเราได้เคยช่วยไปแล้ว ถึงเวลาเขาก็จะมาช่วยเราเอง แต่ถ้าเราไม่เคยได้ช่วยใครไว้เลย ก็อย่าได้ไปต่อว่าที่เขาไม่ได้ช่วยเราเลย ก็ถึงแม้ว่าตัวของเรานี้จะแจ้งว่ามีลูกที่ต้องเลี้ยงดู แต่ทว่าในความเป็นจริงแล้วนั้น เราก็ไม่ได้เลี้ยงลูกเพียงคนเดียวในโลก เราจะแจ้งว่าเราตกงาน แต่ทว่าในความเป็นจริงแล้ว เราก็ไม่ได้ตกงานเพียงแค่คนเดียวในโลก เราจะแจ้งว่าจะต้องเลี้ยงพ่อแม่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราก็ไม่ได้เลี้ยงพ่อแม่เพียงแค่คนเดียวในโลกเช่นเดียวกันครับ ก็เพราะว่าทุกคนนั้นก็มีเหตุผลของตนเองทั้งหมด แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องลำบากเพียงคนเดียวในโลก ก็จึงอยากที่จะขอฝากให้คิด จงได้เอาความทุกข์ จงได้เอาความลำบาก จงได้เอาความหิว ที่มันได้เกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ เก็บไว้เป็นประสบการณ์ชีวิต ถ้าในอนาคตมันได้เกิดขึ้นอีก เราก็จะมีภูมิคุ้มกัน ทั้งตัวเองและครอบครัวของเรา และหลายคนที่รอคอยความหวัง และก็พยายามหาว่า วันนี้จะมีใครมาแจกอะไรที่ไหน บางคนก็ใช้เวลาทั้งวันเฝ้าหน้าเฟซ รอคอยการแจกเงินลมๆแล้งๆ ได้บ้าง ไม่ได้บ้าง ก็แล้วแต่โชคชะตา ก็จนได้ลืมคิดไปว่า เวลาที่เราเสียไปตรงนี้ ถ้าเราเริ่มที่จะลงมือทำ ทำในอะไรสักอย่าง ทำตามความสามารถของเรา ทำตามกำลังของสติปัญญาที่เรามี ใครกันที่จะไปรู้ว่าเราก็อาจจะพลิกวิกฤตนี้ให้มันเป็นโอกาสขึ้นมาก็ได้ และก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่กำลังสู้ชีวิตอยู่ในตอนนี้นะครับ ว่าก็ขอให้มีกำลังใจสู้ต่อไป ก็ขอให้เราได้คิดว่าในตอนที่เรากำลังรู้สึกว่าตนเองนั้น เป็นผู้ที่มีความทุกข์ยาก เป็นผู้ที่มีความลำบากที่สุดในโลกแล้ว แต่ทว่าในความเป็นจริงนั้นก็ยังมีคนอีกหลายล้านคนในโลกใบนี้ ที่เขาไม่มีแม้น้ำสะอาดที่จะให้ดื่มกิน ไม่มีแม้แต่ชายคาที่จะได้มาอาศัยหลบแดดหลบฝน เสื้อผ้าอาภรณ์ก็หามาได้ด้วยความยากลำบากอัตคัด ไม่มีแม้แต่รองเท้าที่จะสวมใส่ มีชีวิตที่เป็นไปด้วยความอดอยากยากลำบากหิวโหย ในอีกมุมของซีกโลกหนึ่งนั้น คนเหล่านี้เขาก็มีอยู่มากครับ ก็จึงอยากที่จะขอฝากกับท่านผู้ฟังเอาไว้ ให้ได้ฉุกคิดกันสักนิดว่า อย่าได้เอาความยากลำบากมาเป็นข้ออ้างในการดำเนินชีวิต เมื่อใดที่เรารู้สึกท้อ รู้สึกหมดหวัง ไม่มีกำลังใจ ก็ขอให้ได้คิดไว้ว่า เราไม่ได้ลำบากเพียงแค่คนเดียวในโลกนี้ และก็ให้ลองถามกับตนเองดูว่า ถ้าเราได้มีแบบเขาแล้ว ได้เป็นมหาเศรษฐีขึ้นมาจริงๆ หากว่าเราได้ไปอยู่ในจุดนั้นจริงๆ มุมมองความคิดของเรานั้น ก็ใช่ว่าจะเป็นอย่างที่เราคิดอยู่ในตอนนี้ ก็ลองคิดดูว่า เราจะยอมสละทรัพย์ทั้งหมดช่วยเหลือคนอื่นที่ลำบากกว่าเราไหม เราจะยอมมาเสียเวลานั่งแพ็คของส่งไปให้คนที่เราไม่เคยรู้จักกันไหม เราจะยอมตื่นเช้าในทุกวันเพื่อจะมาทำกับข้าวให้กับคนที่เราไม่รู้จักกันไหม และเราจะยอมมายืนตากแดดในทุกวันเพื่อจะคอยแจกของแจกอาหารให้กับใครก็ไม่รู้ สามารถจะทำอย่างนี้กันได้หรือเปล่า ก็ลองถามใจของตนเองดูครับ และชื่อว่าการให้การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้น จะช่วยมากหรือช่วยน้อย เมื่อได้ช่วยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้น ก็ขอให้ทำตามกำลังความสามารถของเรา ผู้ใดจะให้มากหรือจะให้น้อยอย่างไรนั้น เราก็ไม่ควรที่จะไปว่าเขา และในตอนนี้นั้น เราก็จะสามารถพบเห็นได้ว่าก็มีอยู่หลายๆคนที่พยายามช่วยเหลืออยู่ แต่เราก็จะได้ลืมว่า คนที่จะช่วยเราได้ดีที่สุด ก็คือตัวของเราช่วยเหลือตัวของเราเองนี่แหละครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจทุกๆท่าน ได้สู้ฟันฝ่ากับทุกๆอุปสรรคในชีวิตต่อไป ก็เพราะเมื่อได้เกิดเป็นคนขึ้นมาแล้ว จะไม่ให้มีเรื่องที่ต้องลำบากเลย จะมีแต่ความสุขเพียงฝ่ายเดียวนั้น ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้มั่นคงในคุณความดี เพียรประกอบสร้างกุศลบุญบารมีกันต่อไปครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยเยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ